เรื่องของข้าวถือว่าเป็นสิ่งสำคัญครับ หลายคนบอกว่าช่วงนี้เป็นการเก็บเกี่ยว แต่ในพื้นที่ของการประสบอุทกภัย อย่างเช่นเชียงใหม่เชียงราย หลายพื้นที่ที่น้ำท่วม เจอปัญหาว่าบ่สามารถเก็บเกี่ยวผลผลิตและข้าวได้ ทางสมาคมนะครับ ทางสภาเกษตรกรทั้ง เจ็ดสิบเจ็ด จังหวัดครับ ได้มีการร่วมใจกันนะครับ จัดงานร่วมใจภักดิ์ถวายความจงรักภักดี น้อมเกล้าน้อมกระหม่อมถวายข้าวสาร เป็นพระราชกุศลเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวครับ อยู่ที่หอประชุมยศสุนทรโรงเรียนราชประชานุเคราะห์ ยี่สิบแปด จังหวัดยโสธรครับ นายชาญชัยสอนศรีวิชัย รองผู้ว่าราชการจังหวัดยโสธร รองประธานกรรมการมูลนิธิราชประชานุเคราะห์ประจำจังหวัดยโสธร ได้ประกอบพิธีรับมอบข่าวสาร โครงการสภาเกษตรกรแห่งชาติ และสภาเกษตรกรจังหวัด รวมใจภักดิ์ถวายความจงรักภักดี น้อมเกล้าน้อมกระหม่อมถวายข่าวสาร เพื่อถวายเป็นพระราชกุศลเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว เนื่องในโอกาสพระราชพิธีมหามงคล เฉลิมพระชนมพรรษา หก รอบ ยี่สิบแปด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ซึ่งสภาเกษตรกรแห่งชาติพร้อมด้วยสภาเกษตรกรจังหวัดทั้ง เจ็ดสิบเจ็ด จังหวัด ได้พร้อมใจกันจัดโครงการเฉลิมพระเกียรติ รวมใจภักดิ์ถวายความจงรักภักดี โดยมีการน้อมเกล้าน้อมกระหม่อมถวายข้าวสารจำนวน เจ็ดสิบสาม ตัน ผ่านมูลนิธิราชประชานุเคราะห์ในพระราชูปถัมภ์เพื่อนำไปซอยเหลือผู้ประสบสาธารณภัย โรงเรียนราชประชานุเคราะห์ และกิจกรรมอื่นๆ สำหรับข้าวสารที่น้อมเกล้าน้อมกระหม่อมถวายในเทื่อนี้ เป็นผลผลิตที่เกิดจากน้ำพระทัยอันเปี่ยมด้วยพระเมตตาของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ที่ทรงห่วงใยในความเป็นอยู่ของประสบกนิกรชาวไทย ที่ทรงมีพระราชปณิธานอันแน่วแน่ ในการสืบสานรักษาและต่อยอดโครงการพระราชดำริด้านการเกษตร ในพระบาทสมเด็จพระบรมชนากาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตร อันเป็นที่ประจักษ์แก่ประสบกนิกรทั่วโลกครับ ซึ่งจังหวัดยโสธรก็ได้มีการรับมอบข่าวสารดังกล่าว เพื่อจะนำไปซอยเหลือบรรเทาความเดือดร้อน แก่ผู้ประสบภัยน้ำท่วม รวมถึงสนับสนุนดำเนินงานของโรงเรียนราชประชานุเคราะห์ทั่วประเทศ อันจะเป็นประโยชน์แก่สาธารณชนและสังคมไทยสืบไปครับ